ภาวะอากาศวิกฤต ภาคใต้เผชิญฝนหนักคลื่นลมแรงประชาชนระวังน้ำท่วม วันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาออกเตือนว่าภาคใต้ตอนล่างเผชิญฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งพร้อมกับคลื่นลมแรงประชาชนในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีตรังและสตูลจำเป็นต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองน้ำท่วมและน้ำขังโดยเฉพาะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าแต่ทำไมภาคใต้ต้องเผชิญกับสภาพอากาศรุนแรงเช่นนี้ คำตอบอยู่ที่ร่องมรสุมกำลังปานกลางที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนทำให้เกิดฝนตกหนักและคลื่นลมแรงขึ้น แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็อาจพลาดสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อชาวเรือ ดังนั้นชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจำเป็นต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับภาคอื่นๆยังไงประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนประชาชนบริเวณเหล่านี้จำเป็นต้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คุณคิดว่าสภาพอากาศแบบนี้จะส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร ลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราด้านล่างนี้สิ รายละเอียดเพิ่มเติม ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลเมฆเป็นส่วนมากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ที่มากรมอุตุนิยมวิทยา